สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนพื้นที่จังหวัดพะเยาและเชียงราย
วันนี้เวลา 9:22 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเบ็ตตี้ดูเมนอำเภอปงจังหวัดพะเยาเป็นครั้งที่ 6 จัดการเรียนการสอนให้แก่นักเรียนชาวไทยภูเขาเผ่ามงและเย้ามาตั้งแต่ปี 2528 ปัจจุบันมีนักเรียนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 แบบอยู่ประจำและไปกลับรวม 100 คน ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์จัดสรรเงินทุนพระราชทานจ้างครูสอนภาษาจีนเพื่อพัฒนาทักษะภาษาแก่นักเรียนตั้งแต่ปีการศึกษา 2564 รวมทั้งหน่วยงานต่างๆสนับสนุนอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นศูนย์บริการองค์ความรู้ในการถ่ายทอดและให้บริการวิชาการด้านการศึกษาสาธารณสุขและการเกษตรให้ผู้ปกครองชุมชนนำไปประยุกต์ให้เหมาะสมกับท้องถิ่นจัดครูประจำชั้นสอนเสริมนอกเวลาเรียนและใช้สื่อ DLTV การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมแก่นักเรียนที่มีผลการเรียนและผลโอเน็ตต่ำกว่าเกณฑ์โรงเรียนได้สนองพระราชดำริอาทิส่งเสริมความรู้ด้านสหกรณ์ให้นักเรียนเป็นคณะกรรมการบันทึกบัญชีกิจกรรมร้านค้าศึกษาดูงานส่งเสริมการเรียนรู้ในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อบรมการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชพันธุ์ต่างๆและจัดกิจกรรมพัฒนาผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปางค่าขยายผลสู่นวัตกรรมสมุนไพรชาเขียวกู่หลานสมุนไพรลูกประคบสมุนไพรเมี่ยงสูตรผสมข้าวไรเบอรี่ในชื่อสมุนไพรน้อยโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเบ็ตตี้ดูเมนมีห้องอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นเนื่องจากนักเรียนเป็นชาวไทยภูเขาชาวเย้าจึงส่งเสริมศิลปะการปักผ้าลวดลายเครื่องแต่งกายของชนเผ่าเพื่อสืบสานอนุรักษ์การปักผ้าชนเผ่าไม่ให้สูญหาย ด้านกิจกรรมการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีผลผลิตทางเกษตรเนื้อสัตว์และถั่วเมล็ดแห้งเพียงพอนักเรียนฝึกปฏิบัติจริงทั้งเลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงปลานิลในบ่อดินควบคู่กับการปลูกฝังจิตสำนึกอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผ่านการปลูกหญ้าแฝกปลูกไม้ยืนต้นและทำปุ๋ยหมักซึ่งขยายผลสู่ชุมชนรวม 25 ครัวเรือน ทอดพระเนตรการฝึกอาชีพให้แก่นักเรียนเช่นทำอิฐบล็อกทำมือเพาะชำกิ่งอะโวคาโดและเพาะพันธุ์ปลาตะเพียนเพื่อสร้างองค์ความรู้ฝึกทักษะให้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันและประกอบอาชีพได้ในอนาคต โอกาสนี้ทอดพระเนตรผลผลิตทางการเกษตรและผลิตภัณฑ์จากวิสาหกิจชุมชนตำบลผาช้างน้อยได้แก่กลุ่มผ้าเขียนลายเทียนบ้าน 12 พัฒนากลุ่มภูเมียนกลุ่มก้าวฟางกลุ่มผ้าเขียนลายเทียนบ้านมุ้งใหม่และกลุ่มผ้าปักบ้านน้ำคะ ที่ผ่านมามูลนิธิโครงการหลวงศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดพะเยาและสำนักงานเกษตรจังหวัดพะเยาสนับสนุนและพัฒนาอาชีพอาทิอะโวคาโดเมลอนการทำผ้าปักจิบมือลายชนเผ่าม้งและผ้าเขียนลายเทียน จากนั้นทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานและหน่วยทันตกรรมพระราชทานซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้โรงพยาบาลพะเยาร่วมกับคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลออกตรวจสุขภาพและทันตกรรมเคลื่อนที่แก่ประชาชนตำบลผาช้างน้อยและพื้นที่ข้างเคียงระหว่างวันที่ 17-18 มิถุนายน 2568 ทรงรับผู้ป่วยไว้เป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์1ราย เวลา 13:08 น.เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอาชีวศึกษาเชียงรายพะเยาเปิดสอนมานาน 60 ปีเมื่อแรกตั้งโรงเรียนอยู่บนดอยหลวงที่บ้านกิ่วการตำบลริมโขงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายการคมนาคมยากลำบากภายหลังถนนตัดผ่านราษฎรจึงอพยพมาตั้งหมู่บ้านและโรงเรียนในที่ปัจจุบันส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าม้งและลาหูมีนักเรียนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 รวม 138 คนกิจกรรมเด่นที่โรงเรียนประสบผลสำเร็จดีคือโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันพื้นที่ปลูกผัก2ไร่เศษมีทั้งแปลงปลูกผักเถาเลื้อยแปลงปลูกในโรงเรือนและปลูกในวงล้อนักเรียนได้เรียนรู้การเพาะกล้าผักกำจัดวัชพืชเลี้ยงแหนแดงเป็นธาตุอาหารเสริมและทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นประโยชน์ต่อพืชและดินทำให้พืชแข็งแรงให้ดินร่วนซุยอุ้มน้ำดีและเพิ่มจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในดิน ส่งผลให้ระบบนิเวศในดินดีขึ้นสอดคล้องกับแนวพระราชดำริที่ทรงส่งเสริมให้ลดการใช้ปุ๋ยเคมีหรือสารเคมีทำให้เพาะปลูกปลอดภัยและยั่งยืนมากขึ้น โครงการฝึกอบรมพัฒนาการแปรรูปผลิตภัณฑ์ผ้าปักชาวเขาเป็นอีกกิจกรรมที่ประสบความสำเร็จดีมาก โรงเรียนร่วมกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงรายสนองพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานจักรเย็บผ้าพร้อมเงินกองทุนหมุนเวียนจัดซื้ออุปกรณ์เมื่อปี 2562 มีกลุ่มแม่บ้านของชุมชนช่วยให้ความรู้ด้านการปักผ้าชาวเขาการจิกผ้าโม้งลายดั้งเดิมเช่นลายก้นหอยการทำผ้าพิมพ์ใบไม้ด้วยเทคนิค Eco Printing และการตัดเย็บเครื่องนุ่งห่มที่มีความทันสมัยเป็นที่ต้องการของตลาดเพิ่มขึ้นจำหน่ายที่ร้านค้าในตัวอำเภอและมีหน่วยงานรับซื้อไปจำหน่ายต่ออาทิ ร้านภูฟ้าสมาคมแม่บ้านตำรวจมูลนิธิศูนย์เพื่อน้องหญิงและองค์การสหประชาชาติในประเทศไทย ที่ห้องสมุดครูและนักเรียนช่วยกันดูแลรักษาหนังสือเก่าให้ใช้งานได้ดีและมีหนังสือใหม่ให้เรียนรู้ฝึกอ่านทันยุคทันสมัยมีห้องสหกรณ์ส่งเสริมให้นักเรียนเรื่องการออมการจดบันทึกการทำบัญชีและการทำงานร่วมกันอย่างมีระบบผ่านการดำเนินงานจริงในรูปแบบสหกรณ์ปลูกฝังความซื่อสัตย์รับผิดชอบและจิตสำนึกด้านเศรษฐกิจพอเพียงตั้งแต่วัยเยาว์ ทั้งนี้ตั้งแต่ปีการศึกษา 2560 เป็นต้นมา โรงเรียนดำเนินกิจกรรมตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริมาโดยตลอด ส่งผลให้เด็กและเยาวชนมีการศึกษา มีคุณภาพชีวิตที่ดี ได้รับการพัฒนาศักยภาพในทุกด้านความสำเร็จที่เกิดขึ้นนี้ยังถ่ายทอดไปสู่ชุมชน ทำให้ทุกคนเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทย รู้รักวัฒนธรรมท้องถิ่น ร่วมกันพัฒนาบ้าน พัฒนาโรงเรียน และประเทศชาติให้ยั่งยืนสืบไป
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงติดตามโครงการ To Be Number One ของจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ของโรงเรียนพนมไพรวิทยาคารอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด โรงเรียนมัธยมศึกษาที่น้อมนำหลักการดำเนินโครงการ To Be Number One มาเป็นแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตั้งแต่ปี 2557 ทำให้ปี 2567 โรงเรียนได้รับรางวัลชมรม To Be Number One ดีเด่นระดับประเทศ สำหรับศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ให้บริการคำปรึกษา ฝึกแก้ปัญหาพัฒนา EQ และบริการเสริมทักษะเชิงสร้างสรรค์ในกิจกรรมสร้างสุขต่างๆตามความสนใจ ในการนี้ทอดพระเนตรผลงานของสมาชิกแต่ละผลงานเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของชุมชนและนำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกออกจำหน่ายนำรายได้ใช้ดำเนินงานในชมรมได้แก่ผลงานผืนผ้าเล่าเรื่องเมืองบั้งไฟมนต์เสน่ห์ไหมสาเกตนครนำเสนอผ้าไหมและผ้าพื้นเมืองลายบั้งไฟเอและลายสาเกต คำว่าสาเกตมาจากสาเกตนครชื่อในอดีตของจังหวัดร้อยเอ็ด ข้าวปุ้นซาวรสล้ำตำนานเมืองแสนล้านช้างคำว่าซาวในภาษาอีสานคือการจับโกยข้าวปุ้นหรือขนมจีนเป็นอาหารที่นิยมของอำเภอพนมไพรหรือเมืองแสนล้านช้าง บั้งไฟถวยแถนศรัทธาแห่งพนมไพรและโบสถ์ลำนำแห่งลมสื่อศิลป์แผ่นดินร้อยเอ็ดนำเสนอโบสถ์เครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องเป่า จากนั้นทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To be Number One ของจังหวัดร้อยเอ็ดและพระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To be Number One แล้วพระราชทานเงินดังกล่าวแก่รองประธานกรรมการมูลนิธิ To be Number One ในการนี้พระราชทานคำแนะนำและกำลังใจแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดร้อยเอ็ดและพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One จากสถานศึกษาในอำเภอต่างๆทั้งพระราชทานพระดำรัสให้ทุกคนมีสติจิตใจเข้มแข็งมีเป้าหมายและมุ่งมั่นทำความฝันให้เป็นจริง จากนั้นทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ร่วมกับ To be Number One Idol รุ่นที่ 15 มีสมาชิก To be Number One จากสถานศึกษาต่างๆและผู้ร่วมงานร้องและเต้นด้วยความสนุกสนาน องคมนตรีติดตามผลสัมฤทธิ์โครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกวันที่ 2 วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือ ไปติดตามการดำเนินงานโครงการประตูระบายน้ำบ้านป่าซ่านพร้อมอาคารประกอบอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลบ้านพร้าวอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกพร้อมให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงาน จากนั้นลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการและผลผลิตการจากเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์จากโครงการ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับโครงการประตูระบายน้ำบ้านป่าซ่านเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ขาดแคลนน้ำสำนักงานกปร.และกรมชลประทานร่วมกันดำเนินการแล้วเสร็จในปี 2565 ส่งน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและพื้นที่เกษตรกรรมในช่วงฤดูฝนกว่า 3,000 ไร่และหน้าแล้ง 1,664 ไร่ ช่วงบ่ายไปติดตามผลการดำเนินงานและสถานการณ์น้ำที่โครงการเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอวัดโบสถ์ซึ่งเป็นโครงการอ่างเก็บน้ำอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ประกอบด้วยเขื่อน3ตัวได้แก่เขื่อนแควน้อยเขื่อนสันตะเคียนและเขื่อนปิดช่องเขาต่ำซึ่งปิดกั้นลำน้ำแควน้อยที่อำเภอวัดโบสถ์ช่วยบรรเทาอุทกภัยที่เคยเกิดในเขตอำเภอวัดโบสถ์อำเภอเมืองพิษณุโลกราว 75,000 ไร่ ทั้งเป็นแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคและกิจการประปาสนับสนุนภาคอุตสาหกรรมและภาคการเกษตรเป็นแหล่งขยายพันธุ์สัตว์น้ำแหล่งเผยแพร่เรียนรู้โครงการชลประทานตามแนวพระราชดำริช่วยเสริมระบบชลประทานในลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนบนและการผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำของกฟผ.ด้วย องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มห